สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่น้องลุงป้าน้าอาสวัสดีทุกๆคนครับผมวันนี้พบกับมาร์คในช่องมีมาร์คเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็นี่ สั่งอีกแล้วนะครับผมไม่รู้จะสั่งอะไรนักหนานะฮะ วันนี้ก็สั่งเป็น ไมค์คอนเดนเซอร์จะลองดูว่าไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ย ในราคา 35 บาทเนี่ย จะ work หรือเปล่านะบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ราคา 35 บาทนะครับมาร์คไปซื้อแล้วมาร์คใช้ส่วนลดนะครับผม ใช้ส่วนลดในการ ส่งนะครับมันก็เลยเหลือราคา 35 บาทก็เห็นถูกครับก็เลยกดสั่งแบบไม่คิดชีวิตเลย 35 บาทมาร์คหาได้อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องยืมใคร นะโอเคก็เดี๋ยว แกะกล่องจะลองดูว่าข้างในอ่ะมันจะตรงปกอย่างที่ ในโฆษณาหรือเปล่านะก็มาแกะเลย แกะเลยแกะเลย ชึบ ชึบ คอนเดนเซอร์ไมโครโฟน นี่ แทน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  ไม่ออก นี่ครับทุกคน หน้าตาเป็นแบบนี้ คอนเดนเซอร์ไมโครโฟน ฝั่งไหนฝั่งหัวฝั่งท้ายอ่ะ โอเคมา เราจะมาดูกันว่า 35 บาทที่เราจ่ายไปได้อะไรบ้างนะครับผม จริงๆแล้วมันจะมีแบบยกกล่องแบบแพ็กเกจนะมีทั้งขา มีทั้ง ฟองน้ำนะครับมี shock mount มีอะไรอย่างนี้ด้วยแต่มาร์คสั่งเป็น ตัวไมค์อย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีอะไรมาให้บ้างเพราะว่ามาร์คมี shock mount แล้วนะฮะ มี phantom นะครับผมถามว่าสั่งมาทำไม ไม่รู้ครับเห็นมันถูกสั่งมาก่อน <laughs> แต่มาร์คเป็นคนชอบร้องเพลงฮะก็เลยอยากจะทำคลิป cover อะไรอย่างนี้ก็ มีเกือบหมดละ ก็มีโทรศัพท์ในการเอาไว้อัดวิดีโอนะครับผมมี phantom มีสายมีกีตาร์มีอะไรเหลือขาดไมค์อย่างเดียวกับสายสัญญาณอีกเส้นหนึ่ง นะฮะแล้วก็ซาวกง sound card มีหมดแล้ว โอเคมาเปิด ยังไงอ่ะต้องแกะตรงนี้ก่อน เปิด 1 2 3ทุกคนจะได้เห็นก่อน ฟึบ ครบไหมทุกคน อ๋อเห็นฟองน้ำนะ มีฟองน้ำ ฟองน้ำ15 บาท ที่บ้านมี 4-5 อันเลยฟองน้ำ แล้วก็มีนี่ เอาแผ่นประกันออก นี่ มี shock mount ให้นะฮะ แต่ shock mount ของมาร์ค ใหญ่กว่านี้นะ มี shock mount อันนี้เขาเรียก shock mount นะครับ ตัวจับไมค์อ่ะ ที่ติดกับ ขาไมค์ สายสัญญาณเป็น XLR ตัวเมีย นะครับนี่ของแถมกับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น 3.5 นะฮะนี่ 3.5 ประมาณกี่เมตรอ่ะ ประมาณเมตรครึ่งได้ไหม เมตรครึ่ง2 เมตรประมาณนี้แหละโอเค และนี่คือพระเอกครับผม อันนี้ต้องระวังเพราะว่าไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยเป็นไมค์ที่ sensitive กับการสั่นสะเทือนมากนะครับผมสั่นมากๆอุ้ย ข้างในมันไม่มีฟิลเตอร์ให้เลยอะ ฟิลเตอร์หมายถึงเป็นใยแก้วนะครับเนี่ย ดูครับโล่งๆนะเห็นตัวไมค์เลยเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นตัวไมค์เลยมันไม่มีฟิลเตอร์ให้เลยอะ ถ้างั้นเราก็ต้องครอบใช่ไหม เราก็ต้องครอบ โอเคเนื้อวัสดุก็ เป็นโลหะครับ ตรงนี้ก็เป็นตะแกรงโลหะทุกอย่างเป็นโลหะหมดเลย แต่นี่ก็ถือว่าสวยนะ แต่เสียงจะเป็นยังไงยังไม่รู้เดี๋ยวต้องคอยไปทดสอบเอาละกันโอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิป unbox สำหรับไมโครโฟน ราคาถูก ที่ถูกมากๆก็มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกันนะครับผม โอเคคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมบ๊ายบาย ให้ดูอีกทีใกล้ๆเลย เนียนๆเลยครับ